สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาทำอะไรเอ่ยทำสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ จะบักเร่งด่วนทำเคยค่ะ มาทำด้วยกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็ต้มเส้นสปาเกตตี้คอยเลยค่ะ เติมเกลือไปนิดหน่อยนะคะ น้ำมันพืชนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นติดกันเนาะ เติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ น้ำมันพืชร้อนแล้ว เราก็ใส่กระเทียมสับแล้วก็หอมใหญ่สับลงไปเลยนะคะ ตามด้วยเนื้อบดของเราค่ะ ลงไปผัดเลยนะคะ พอเนื้อบดของเราเริ่มสุกก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศของเรานะคะ ชอบเยอะก็ใส่ลงไปเยอะนะคะค่ะ ใส่ออริกาโน่นะคะ เพื่อดับกลิ่นคาว ซุปก้อนค่ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปแล้วก็เคี่ยวประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะทุกคน ต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จแล้วก็เอาเนยมาทาหน่อยนะคะ มาผสมหน่อยเพื่อเพิ่มรสชาติค่ะ หลังจากเราเคี่ยวซอสสปาเกตตี้นะคะ 1 ชั่วโมงหน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตักราดลงไปในเส้นสปาเกตตี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สปาเกตตี้โบโลเนสของเรานะคะ เป็นไงคะ ทำง่ายรวดเร็ว แล้วอร่อยด้วยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าใครชอบชีสนะคะ ก็โรยหน้าลงไปได้เลยนะคะ
สปาเกตตี้อร่อยมากมาก